เบิ่งทำ
อ้วนอะไรมาดูตะวันไปเลี้ยงลูกมันเดือนเก้าเดือน10เนี่ยมันตะวันไปเลี้ยงลูกมัน
ปลา เค็ม
เพิงหำมึงแหละบอกคุ้ย
เดือน5เดือน6เนี่ย
ก็เพิงนอแต่ท่วงอีหมอย
มาเด้อมาเด้อกินลูก
สบายดีพี่น้องมา วันนี้ผู้นั้นกัดทางนั้นผู้นี้กัดทางนี้มาเดี๋ยวก่อนจะมาหมกเด้อพี่น้องเด้อก่อนจะหมกใส่ใบตองก็ล่นไฟมาแล้วสิปิ้งหมกเอาพี่น้อง
หมกใส่นอแตกอีหมอยนั่นบักภาค
สุกแล้วนะลุงเนาะบัดนี้
เดี๋ยว
มึง
ตักอยู่
ตัวเอามามีทัพพี่เนาะเลยตะลิสอดแบบอะไรกันในเมืองคนกิน
โอ้ย
แซ่บเขาลุง
สุดยอดเลย
ยอดนั่นวะเอามาใส่จานดีๆคุณมนต์ครับ
เดี๋ยวพอแล้ว มันจะเบิดเอาวะ
<laughs> อันนั้นก็ปิ้งผสมเดิมเนาะ
มันจะเบิดเอาก็มันจะหมดนั่นแหละ
อันนั้นปิ้ง
เอออีนี่ก็มันจะหมดไม่รู้จักเลยเขาทำคอนเทนต์
โอ้อุตส่าห์พูดไทยแล้วนั่น
เอาพี่น้องในเกคนมาแล้ว
ภาษาไทยนั่น เออมึงก็ไม่รู้จักเลยเป็นเมียผู้
เห็นยังให้ลูกมันหมดแล้ว
กำกับยังไง
มาพี่น้องมา
เขา
มันจะเมิดนั่นน่ะเข้าใจคอนเทนต์เว้าภาษาไทยหน่อย
เดี๋ยวของพ่อมาจัดไปมาพี่น้องมา
นะ
แซ่บป่ะทีนี้
อีหน้าพื้
ลูกปอบ
ว
ลูกผึ่ง
อีปลาพยูนเกยตื้น
มันจะออกเลขผึ่งเด้อ
หน้าให้เพ่เว่อยู่อีหาหน้ายัง
16 หน้า6 9 6
มาเริ่ม
ไม่กี่หายคักแท้
แม่
แม่ไปป้าเดี๋ยวตัวกินปลา
วิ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 หน้าคนยังไม่หายกี่หายคักแท้
ปลานำ
แต่ละมันกองเข่าเด็ก
014181
ปลาแดงกันเด้
เอาลุงเอายังไงลุงนั่งน้ำ
เฮ้ย
เอายืนใส่รถลุงครับ
014181 30 70เจ็ดป่า เอาแบบนั้น
บัวกับเมียจะเป็นยันลงก่อน
แม่ไหนแม่นั่งน้ำ
อยากกินน้ำผึ้งเนี่ยไม่ได้กินแต่เฮิงเลย
เพิ่งมันนมสักลุงหน่อยบ้าง
ลูกใหญ่นะลูกมันอ้วน
เพิ่งนมสัก
เพิงนมเพิงนมอีหมอยนั่น
ลูกมันอ้วนนะวะ
เพิ่งทำงัว
อ้วนอะไรมาดูตะวันไปเลี้ยงลูกมัน
เพิงหำมึงนั่นแหละบักควาย
เดือนเก้าเดือน10 มันตะวันไปเลี้ยงลูกมัน เดือน4เดือน5เดือน6เนี่ยเต็มยามมันฮะ
เปิดมาเด้อ
เปิดแล้ว
มาเด้อมาเด้อกินลูกผึ้งลูกผึ้ง
อันนี้มันทางมันบ่ใหญ่คือเพิ่งหลวงแต่มันน้อยๆ
หมอยมึงคืออีลิงคักแท้หมอย
ลูกมันตึงโตอ้วนนะกินผักอะไรเนี่ย
พอดีครับ
ผึ้ง
ต้นคือหนีมึงนั่นแหละอีปอบ
ผึ้งนมวัว
เพิ่งทำงัว
อีเหล็ก
ผึ้งทำงัว
มันเป็นจุดมันทำ
เออมันเป็น
แต่แม่ใหญ่แต่ว่าแม่ใหญ่ก็เพิ่งรวมเพิ่งทำใส่
นั่นละ อีหำเหล็กอีหีเหล็ก ตั้งบักค้อยเหล็กมาเอา
มันบ่ใหญ่มันจะทางผึ้งมันเรื่อง
มันตำนอแตกมันเนาะ
แบบนี้
ขอบคุณนะ
แต่แม่มันใหญ่ไหนเกือบจะมีก้อยเนี่ย
แม่มันได้
เกือบซ้ำโต
ก็มาขวดที่แม่มัน
แม่มันมาคู่
ได้ น้ำ
หุยเป็นหยัง
ยังเป็นแค่หรอ
เฮ้ย
ไปแล้ว
ผมความรู้สึกเลยออกมาเลยเดี๋ยว
ทำนะ
หุยเป็นหยังอ่ะ
เป็นยัง
กินอันนี้
กินเนี่ยคัน
โอ้ยมันแสดงความรู้สึกออกมาเลยบอกผู้กำกับทรงบททรง
เลย
กินตรงกินต่อไม่ได้หน้าเนี่ย
บท
ลูกมันโอเค
บ่แม่นแม่กินได้อยู่แต่อันเอาไปปิ้งมันบ่ได้ปิ้งหรือหนึ่งนี่
ปิ้ง
อ่ะปิ้งแล้วเป็นรส
ปิ้งหรือหนึ่งกับแพ้เบิดละคันที่แพ้อีปอบ
ถ้าหนึ่งกับเป็นยัง ถ้าปิ้งแล้วเป็นจะเป็นยัง
ผู้กำกับทรงบทให้เนาะมึงเนาะบักตาบ
มีใครเนี่ยมันจะออกไปทำ
ผู้ได้โง่กับเสียนั่นละ
เกียร์มันแตกแล้วนะมันไปเกียร์
เอออาการไม่ออกเลยบ่แม่
ไม่ได้เขาบอกอยากเขาบอกกินไม่เขาอยากกินบอกมันแห้งหมักอะ ลูกต่อ
พี่น้องพี่น้องน้องมลพิษแพ้พิษแล้วนะ
บอกกับว่า
เป็นยัง
คะเป็นแพ้นะคะแพ้เผิงนะคะ
เมียมันมาปีอันนั้นมันไหลตัวเดียวจะตกมันสามคน
โอนเงินนะคะป่วยแล้วนะคะ
เจ้ามันคือมันอยู่เสือมาขึ้น ตัวอย่าง
ทางไก่ป่าครับ
ไก่
หาหนูนาไปหาหนู
ไก่ปลาก็มี
ไปหาหนูนา
หนูไก่นะ
no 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 หนูยัง
โน่เลยครับบอกเลยรู้ขึ้นมาแหละ
ไปยังเจ้าเจ้าหนูกูขังเพื่อนน่ะ
หน้าอีลิงก็คืออีลิงนั่นแหละ
เป็นมากินแล้วไปบ่ให้
เอาไปทำไปซื้อกงมาใส่
เดี๋ยวจะเอามาเลี้ยง
ผมไม่ได้เหรอ
มันหาควายมันบ่เห็นจะมันอยู่วางไหน
กูจะเอามาออมเนี่ยมาหมก
บ่มีบ่ฮู้นะ
ฮะ
โอ้เผ็ด
นี้
ว่าไงครับว่า
แห้งเลย
หนูสัญจรหนูมีอ่ะ
อันควายมันไหนมันบ่เห็นมันหูมันไหน
หนูของข้าเอาไปจากคนละ
เห็นแต่ทางมัน
หนูผูกมันสิมาแต่ที่ไหน
หนู
นี่สปาโตคือจะได้มาดูทางพี่
แม่ว่าลูกมันใหญ่เลย
หนู
แม่มันใหญ่
ครอบครัว
ไปเห็นลูกแล้ว
ขนาดลูกมันยังเกือบสแกนแล้วมันขาดลูก
สัญจรครอบครัวเร่ร่อนพเนจร
ใหญ่กว่ามันนูเพื่อนอีก
เจ้าเห็นอยู่ใส่ลูกมัน้
โอ ย
แม่มันขาดบ้างมันจะ
อ้าวลูกมันเรียกงานเนี่ยมันจะไม่เห็นบ่
สู้ๆเด้อให้มีความสุขล่ะ
นั่นนี่ในทางสองตัวไงลูกมัน
ฮะ
ให้มีความสุข
มันเกิดมาจากเสือบ่
ได้ลูกมันบ่ได้แม่มัน
ลูกผมก็ได้ก็คุยนะ
ลูกมันเราเลี้ยงมาเป็นอาทิตย์แล้ว
โอ้
เลี้ยงหนูเลยนะปุ้ย
ผมเคยสังเกต
หนูมันยังพเนจรเด้หนูยังเป็นสัตว์เด้แต่ว่า
มันจะฆ่าลูกมันกินอย่างนี้มันกินอย่าง
เรื่องงูไปแบบนั้นมันก็ตาย
สูนั่นเป็นคน
มัน
คนที่
ตายมันตายแล้วสามกว่า
จันไรบ่มีสมอง
เอากล้วยยังมันกินกล้วยมันมันกินน้อย
คนที่ล้มละลาย
ตัวใหญ่อยู่ตำขนาดลูกมันยังตำลูกขาว
คนที่บ้านไม่เหลือคนที่รถตู้ไม่เหลือวันที่ไม่เหลืออะไรเลย
จำนูเพื่อนเด้อ จำแม่นูเพื่อนกล้วย
ไหน
ผมเคยเรียนเรียนไปนี่แหละ
ทำให้มันกิน
เขาเรียกเชทอตะกี้มันกว้าง
เนาะ
มันนี่อันนี้
จับมาพิษไปจะกินหรือเปล่า
เขายังยากเลยเป็นเส้นเป็นสายไป
อย่า
เขาเส้นเลือดเขาเส้นเลือด
กูรู้แล้วว่าอีลิงคือไผคือมึงนี่แหละอีเป็ด
จับอีจอยอีจอยกินตะแตนคันกินไปก่อนอีจอยกินตะแตนพริกกินไม่ได้ตะแตนอีจอย
หนูสัญจรดีกว่าที่ถูก
ใช่มันกินตะกี้มันคัน
มันคันเป็นตุ่มเป็นกินไม่ได้ตะแตน
สัญจรอย่างครอบครัวมึงไง
แล้วก็เริ่มเป็นนี่บ่
ไปเริ่มเติมได้ปีละ
โอ้ยมัน
เอากินมาได้ไหม
เกี่ยวกันอยู่บ่
เอามือเมียกินต่อชั่วได้พี่น้องบัด
อย่าเป็นครอบครัวขี่ถูกสัญจรเด้อบอกหัวโปก
มันยกสมัครได้
ลองเบิ่ง เธอกำลัง
หุย หุย หุย
เอ้
อ๋อโซสิ
เคยทำอะไรกิน
มันก็จะหาตำหูกิน ให้มันสว่างหู
บ่มีงานเฮ็ดเราเฮ็ดไปชวนมาอีเป็ดมึงเอ้ย
เห็นไหม เตรียมพร้อมเลย
ก็เพิ่งมากระถิ่น
ย้อนบอกฮุงฮึบฮึบอีสันดานสังประพาสลมทวนลงหันอีเป็ดมึงเอ้ย
ผักกระถิน เก็บมาสดๆ มันจะย่างกุ้งพี่น้อง
กุ้งเผา
โอ้ยกุ้งมึงจองไว้บ่อีกล้วยเมื่อคืนมึงบ่ถือไปเบิด
กุ้งเขา ค่อยเลี้ยง จำ
หัว
กูนึกว่าเฮ็ดกินนั่นแล้วแล้วก็เหลืออันแล้วก็เลยแบ่งไป
แม่น้อยผู้บ่าวทำอยู่นั่นมันคุณดิบ ไปปิ้ง
ที่แท้บ่เฮ็ดสแต็กอยู่จองไว้โอ้ยอีผากมึงเอ้ย
อ้าวพี่น้อง
ถือไปเพราะว่าเด็กไปน้ำเขา เอออีผากมึงกว่ามันพายุเอาโหลดนังที่ตาสาบอยู่
คนห้อมๆอยู่เลยพี่น้อง
นี่ข้อมาตันคักแต่หญิง
ยำกุ้ง
สแต็กเขาเอาไปเก็บไว้นอกงอนต่อข้อมึงบอก
ไป
ก็ผัวมึงเนาะงานนี่มึงเก็บไว้ในไตเงินค้างหน่อยมึงมันบ่อีสันดาน
เอาตู้เย็นเอาใส่ เอาพี่น้องหายังไม่เห็น ปิ้งกุ้ง อันนี้ก็มะนาวมะเขือเหล่นเส้นผง ลองครับ
เหยียบบ่มีบ่ฮู้บอกกูเกินเนาะบ่ได้สแต็กเนาะมึงเนาะ
พี่น้อง เบิ่งคนเห็ดกันเป็นอะไรเลย โอ้ กินแล้วเก็บโอ้เสียตังค์ยังเลยอ่ะ ตำส้มตำกินกันแต่วันนี้ตำ ปูดองน้ำปลากุ้งสดแต่พี่น้องเลย ตำบักหุ่งปูดองน้ำปลาความเนี้ยเหมือนนี้มีปูดองน้ำปลาด้วย น้องมันทำอร่อยมากคอยกินกับเขา ไป2-3 ตัวโอ้แซ่บ ลองซิมอ่ะนะ
กูขี่กูนี่บอกปอบสวบกับบ่ว่า
น้ำปลาเข้าไป
มึงนี่เป็นสร้างซิมอีหลีเนาะทำไมเขาว่างยาเบียร์นะแม่มึงสิตุยก้อนเขา
ปลาแดกอันนี้ ปลาแดกเอามาจากมุกดาหารมันเลยเองปลาแดก
สวบบอกสวดลวดบอกสอบสตอบแดกเนาะมึงเนาะบอกเว้นมึง
อันนี้มีปูเค็มด้วยนะครับผมมาโออะไรใหญ่ฮะอ่ะพี่น้องแซ่บๆ
มามาพี่น้องมามา สวัสดีเด้อพี่น้องมา
สุดยอดเลยล่ะ
ครับผม มานั่งพี่เพียง
พอนางนี่มันยังเข่าพอดีกล้องพอตั้งไว้เด้ ขากล้องพอยังมุมกล้องมันพอดี สวัสดีครับ
เออเอาไปแทนละ
เดี๋ยวมุมกล้องเข้าไปเดี๋ยวก็เสียบมุมกล้องเข้าไป
เฮ้ยอีปอบสแต็กมึงจะมันคืออีหมอยนั่นเฮียน้ำสบน้ำปากอีผากมึงเอ้ย
กินอะไรเงี้ยได้ความ
เฮ้ยบักสันดานบักส่วนลวดส่วนแรนมึงแน่เสียน้ำเสียน้ำผ่านั้นเป็นสันดานมุสูบวกส่วนลวด
หอมเข้ม
มึงสั่งมาตายเนาะบักฮาภาษาสแต็กถ้ามีกับไอ้คูคอแขกๆบักเว้น เฮียน้ำเสียน้ำผากว่าบันเด็กหน่อยท่าลกบักผากมึงแดกไปไปกับงอนตอมึงตี ดังมึงเป็นเหลิมมึงไปดมหีหมาบ่ ตาบ
เข้มมันจะแบบ
มันดูดเอาดังมึงบอกกัดดังมึงบ่ม ฮะ มึงอียานคือเด็กหน่อยปัญญาอ่อนมึงเหียน้ำสมน้ำปากอีเป็ดเอ้ยหวังเป็นลูกอีหมอย
อร่อย
ครับ
ปูดอง ปูดองน้ำปลาเนี่ยเขาเป็นปูดองน้ำปลา
อีข้างโคกมันเหม็นมึงยังตูดไปหามันอยู่นะบอกกล้วย
นี่ข้างในมัน กินแบบบ้านๆเขาเลยเลยพี่น้องเลย แบบบ้านนอกที่เราเคยกินเลย ดึงเนี่ยมัน
นี่จะไหนเมื่อวัน
ก็ตัวได้พี่น้องนี่การเอากินทั้งทีได้แก มันยังง่ายขึ้นมา แต่มันดีกว่าสมัยก่อนคือมันมีกุ้งนี่แหละเนี่ย
กุ้งมันก็ไม่ได้สมัยโดนแล้วหรอกบักฆ่ามึงยังไม่ได้แตก
สมุน
มันมาตอบปูเข้ม
แบบ
ยำกันกันเลย
กินแม่กุ้งเนี่ยเห็ดเต็มอายะดูนี่มันบอกกินบัดนี้ เออ มึงไปกินไม่ยอมเส้นกับพุ่นจะมึง
ลงไปท้ายคลิปก้อนหญิง
เน้นปูเค็มอยู่ มันอร่อยคนละแบบ
เอากินแซ่บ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 
ยอมกินแล้ว10 นาทีแบบ
ขี้เกียจไหมคะ
เดี๋ยวคอมเมนต์
เขาคอมเมนต์แค่นั้นเหลือใจบ่
หากินส่วนลวดตัวส่วนลวด
ทั้งสลวดทั้งแดกและอีเป็ด
หากินยอมยอม
ไว้กินน้ำมันยก กินเรื่องมันหลุดมือ
แดกแดกหลายๆ ก็มีแดกซ้ำนี่แม่อีห่าก็ยอมกินอีหลีอีควาย
ใส่หัวก็บ่ไข่หลาย แล้วนั่งกินข้าวอยู่จังซี่ คนมอไซค์เขามันบิดแง่งย้อนทาง ต้องฮ้องด่าแล้วปล่อยเขา เขาเจ้ายังเข้าใจกัน คอมเมนต์เพิ่นก็บ่ได้ฮ้ายบ่ได้ว่ากัน
มันคนละเรื่องค่ะ บักตาบ มึงอย่ามาตอแหล อันนี้เมียมึงทำยูทูบ แต่มึงแหกปากด่าเอฟซีที่มาคอมเมนต์ บักเวร บักสมองปึก เขาบ่เซาด่ามึงดอก มึงบ่ต้องมาออนซอน มึงบ่ได้เป็นเจ้าของวง มึงบ่ได้เป็นเจ้าของ มึงบ่มีสิทธิ์มาสั่งเอฟซี บักปอบ บักหัวสมองปึก หยุด หุบปาก อีสะเงอะ